สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม BrokeProtocol นะครับอ่าอันนี้เนี่ย เฮ้ยระเบิดคาตากูเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของของของ ไม่ทันแล้วอยู่ห่างกันเป็นไมล์เลย โอ้โหอะไรวะ นี่คือแบบไม่รู้เรื่องเลยครับกระโดดเอ้ยไม่ใช่ดีดูระเบิด ไม่เมื่อกี้มันได้อะไรมาด้วยก็ไม่รู้ครับ ตายเฉยอันนี้จะ Battle Royale เหรอตัวไม่มีปืน ไม่มีจะแข่งทำไมครับ ออกไปดิ ออกไป กูจะไปปล้นร้านเอ้ยเออผมจะไปซื้อปืนครับ ตำรวจแม่งมาและลงก่อน เมื่อกี้มันระเบิดเฉยเลยครับพอผมเกิดมา อ่าอันนี้จะเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งครับมันไม่ใช่เซิร์ฟประจำผมนะครับเพราะว่าเซิร์ฟประจำเนี่ยมันอ่าปิดอยู่นะครับอาจจะปรับปรุงหรือว่ารีเซิร์ฟอยู่ก็ไม่รู้นะครับผมเลยมาเล่นเซิร์ฟนี้ชั่วคราว นะเอ๊ะเสียงอะไรวะ เสียงใครเหมือนกับเปิดไมค์ครับเสียงใครเปิดไมค์ก็ไม่รู้ ไม่รู้นะครับไอ้นี่คนหรือเปล่าวะเนี่ย ขับรถสถุนอย่างแรง <laughs> อย่างแรงเลยนะ อืมผมขับไม่เป็นนี่ผมยังขับดีกว่าผมคิดว่างั้นนะ โอเคดูของดิ เมื่อกี้ผมเหมือนกับได้ของมาด้วยครับแต่ว่าตายครับโดนระเบิดตาย ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลยเนอะซื้อยาหน่อยสิพวกเฮ้ยร้านปืนครับ ไปปล้นร้านปืนกัน ว่าแต่ตังเราจะหามาจากไหนดีครับเนี่ย คือเราต้องซื้อกุญแจมือก่อนนะอุ้ย ขบวนการแก๊งโจร สองหนอนี่ใช่แน่ๆครับ มันถือไม้มาด้วยไอ้เถื่อน เฮ้ยพวก เฮ้ยอย่าทุบนะ <laughs> ทุบเลยเหรอจะดีเหรอตำรวจจ้องอยู่นะ อย่าทุบกูด้วย ไว้เลย เฮ้ยมันถือกุญแจมือด้วยครับ ผมว่ามันอาจจะค้างอยู่หรือเปล่า ไหนเราลองจี้ดูดิ ลองจี้ครับลองจี้ ลองจี้ลองจี้ลองจี้ จี้ครับพี่ hand up ตำรวจมาไหมอุ้ย มันมีปืน เอากูตายเลยเหรอ โอ้ย โดนยิงทีน็อกเลยครับ อือหือคือมันก็เป็นโอกาสนะครับว่าเจ้าของร้านเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดดีหน่อยนะมันจะยกมือเฉยๆครับแต่ว่าถ้าเกิดซวยสุดๆแบบผมเนี่ยนะมันจะตอบโต้ครับโดยการเอาปืนยิงนี่แหละอันนี้คือเหตุการณ์ที่ซวยสุดๆเลยนะครับ ทำไมต้องเกิดขึ้นกับตูด้วย คนอื่นปล้นอ้าวไอตัวเรามันอ่อนแอนะครับกระดูกเปราะ <laughs> กระโดดลงแค่นี้ ขาจะหักเฮ้ยตำรวจยิงกับใครวะ รอมันตายครับรอมันตายอ่าได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้วอย่ายิงนะเว้ยไม่มีอะไรครับ ผมไม่มีอะไรครับ ผมมาปล้นเอ้ยมาเอาของครับ ต้องทำตัวหน่อมแนมใสๆครับใสๆ เอ๊ไม่มีชุดเกราะเว้ย โอเคครับเราได้ปืนมาแล้วนะครับ อันนี้ช่องหนึ่ง ปืน stun gun เอ้ยไม่ใช่ stun gun ดิ เออใช่แหละ stun gun นะครับ มีอยู่ โอเคศูนย์ศูนย์ stun gun เราจะยิงใส่ตำรวจ ได้ไหมวะ เฮ้ยไอ้นี่เสียวๆจังไม่ยิงกูนะ ไม่ยิงกูนะ คงไม่ยิงนะครับ ไม่ยิงนะ เราแค่มาปล้นของดีๆ โอเคยกมือเออกว่าจะยกมืออืม อ่าเทคออเลยครับ เอ เค เอามา ไหนมีปืนอะไรเอาให้หมดลูกซอง shotgun เอามาตังเอา กระสุนปืนพกเอาไรเฟิลเอา อาร์ พี จี ไม่เอา shotgun เอา เอส เอ็ม จี เอา ระเบิดควันเอา โอเคครับรีบออกนะต้องรีบๆออกครับก่อนที่ตำรวจจะมาไม่เป็นไรเพื่อนถ้าเองไม่ยิงตูตูก็ไม่ยิงเองโอเคไหม เราใจใจกันนะใจใจกัน โอเคครับอันนี้เลขสาม กุญแจมือไว้ด้วยนะครับ มีสามสิบนัดเฮ้ย หายไปไหนหมด ต้องเข้าไปปล้นใหม่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปปล้นกล่องพยาบาลนะกล่องพยาบาล เฮ้ยติดดาวหนึ่งแล้วทำไมเหลือดาวหนึ่งล่ะ ไม่เหลือดาวหนึ่ง จับล็อกมันก่อนจับล็อกมัน แกรกโอเคแล้วก็ขน ขอกระสุนเพิ่ม <laughs> ขอกระสุนเพิ่มครับ ทำไมกระสุนมันได้น้อยอย่างวะห้าสิบนัดผมว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เอาไปแน่ๆเลยครับอ่าชุดเกราะชุดเกราะ เอาก่อนนะเอาก่อน อันนี้คือสังคมดีนะครับสังคมดีโอ้ย กูสามึงชมอีหอยหลอดตายมึงตายไอ้กูเจอนะกูจะเสกคุณใส่ใส่ เรียกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็เขียนชื่อมึงเลยเดธโน้ตมึงเอาลงไป Hand up เออ โอเค ปล้นรถปล้นรถติดดาวดังแล้ว ต้องกลับไปแก้แค้นครับมึงมึงบังอาจ อาร์ พี จี อัดใส่อย่างนี้ใช้ได้เหรอใช้ได้เหรอ บังอาจครับบังอาจไม่ยอมครับเราไม่ยอม มันต้องตายครับมันชื่ออะไรวะเมื่อกี้ผมลืมอ่านชื่อครับอ่านไม่ทัน จะจำชื่อมันไว้ไอ้นี่หรือเปล่า ไม่รู้แฮะแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ไว้ใจนะไอ้พวกใส่ชุดนักโทษเนี่ย เราเจอเราจะฆ่ามันนะครับ เฮ้ยตัวนี้ตายเอาปืนก่อน มันต้องนี่ของเบื้องต้นของเบื้องต้น ตังด้วยโอ้กระสุนนัดหนึ่งให้กูมาทำไมวะเนี่ย กระสุนนัดเดียวครับ <laughs> ให้มาทำไมครับเนี่ยนายไปสวนไว้ช่องหนึ่งดีกว่า เจอมันได้ทุบมันให้หัวแบะเลยครับทุบทุบทุบรัวๆ จนกว่ามันจะตายและซิโลลาบนู่นโดนไล่ยิงด้วย ใครยิงวะตำรวจหรือเปล่า อ้าวตายเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตายหน้ารายกันเพียบเลยครับนี่กูจะไปรายต่อไปไหมเนี่ย ตำรวจเดี๋ยวตำรวจอย่า ขอโทษ ไหนอีหอยหลอดนั่น มันไปแล้วครับ มันไปซะแล้ว เฮ้ยระเบิดระเบิด เอาครับเอาเอาเอา เอา เอานี้แหละแกรนิต ไว้ช่องสอง คราวนี้แหละ เฮ้ยเราไม่ฆ่าเองหรอก ข้ารู้ว่าเองเป็นคนดี เชื่อใจได้ ไม่ฆ่าหรอกไม่ฆ่าหรอกเจ้าของร้านมันตายแล้วมันก็ไม่เกิดอีกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนเราขอ อาร์ พี จี ได้ไหม เราไม่ไว้ใจเองนะ เราไม่ไว้ใจเองนะ ไม่ไว้ใจเลยนะ เราไม่ฆ่าหรอกบอกเลย ไม่ฆ่าหรอก ไม่ต้องห่วงไม่ยิงจริงๆนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งมาอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ ไหนว่า อาร์ พี จี ไว้ช่องสามครับ อันนี้ช่องสี่ครับช่องสี่ ปาระเบิดควันครับอำพราง อำพราง เออแล้วก็ระเบิดแฟลชผมไม่เคยใช้เลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ไหนว่าระเบิดแฟลช แฟลชเลขสี่ไหนลองใช้ดูครับอุ้ยติดสี่ดาวแล้ว ระเบิดเกิดเอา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 ระเบิดเอา เอปืน ปืนนี่ก็ไม่มีอะไรดีๆเลย ยูซิ ซึ่งคนมันก็ไม่เกิดนะครับ คนมันไม่เกิดอะ
ดีมาก
ฮะ อะไร ฮัลโหลนายอยู่ไหนอะ
มาเลยมาเลยไม่มีเวลาเราไม่มีเวลาละ
เวลามีเสมอ เฮ้ยมาเกียนไอ้นี่เสียวๆจังเลยครับ ผมละกลัวมันเหลือเกิน ตำรวจไล่กูอยู่เนี่ย ตำรวจช่วยหน่อย อุ้ยมันยิงแล้วมันยิงใครวะอ๋อมันยิงคนหนึ่ง อุ้ย กระสุนเฉียวหน้าเมื่อกี้ เฮ้ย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 วิ่งอุ้ยใครร้องอุ้ยอ้ามันยิงแล้ว เดี๋ยว ผมผิดอะไรเนี่ยผมแค่ปล้นร้านปืนเอง อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยคือตอนนี้เราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับจริงแล้วผมควรจะเริ่มต้นได้แล้วแหละถ้าไอ้โจรนั้นมันไม่มาฆ่าผมซะก่อนน่ะ เมื่อกี้ เกือบจะแบบตามแผนนะครับก็คือผมจะเอาไปสมัครเป็นตำรวจนะครับ แล้วก็ค่อยฆ่าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยของของเอาคืนได้เอาคืนได้ แหมแค่มีกุญแจมือ โอเคครับได้แค่นี้แหละ แค่มีกุญแจมือแล้วก็สบายใจนะครับได้จับคนได้กับลูกซอง อ่าเราจะเข้าร้านปืนครับลองดูดิว่าคนเกิดหรือยังคือไอ้เจ้าของร้านมันไม่ยอมเกิดนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยช่วย ช่วยช่วยเนี่ยกูช่วยอยู่นิ่งๆดิเฮ้ย เออไป นี่ช่วยอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ้าของร้านมันไม่เกิดนะครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ยระเบิดแฟลช เอาละเราจะขอลองใช้ดูหน่อยนะ ลองใช้ดูหน่อยนะ ใช้ใส่ใครดีครับ อันนี้แล้วก็เลขสี่ อ้าว ตำรวจโดนตืบเกือบตายแล้ว มันมีแค่ อาร์ พี จี นะครับตอนนี้เนี่ยที่ว่ามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้วเอ้ยเอ้ยอีหอยหลอดมึงนี่เอง ที่ยิงตู ไม่ต้องห่วงครับ ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละคนเดียว เพราะมันคนเดียว เพราะมันคนเดียว เอาไป เฮ้ย ระเบิดควันเฉยๆลมควัน <laughs> เอาหายไปไหนแล้ว เอ้ย เอาอย่าบอกว่ามันตายนะ เฮ้ยเจ้าของร้านเกิดแล้ว ปล้นครับปล้นปล้น เอ้ยเดี๋ยวผมกลัวครับผมถือ อาร์ พี จี ไว้ก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย นะครับในทรัพย์สินของพวกเราเอง Hand up ยกมือขึ้นเอ้ยเอ้ย เฮ้ยทำไมกูตายคนเดียวเนี่ยคนอื่นปล้นได้ครับแล้วทำไมกูปล้นแล้วกูตายเนี่ย เจ้าของร้าน มึงโหดมากเลยมึงโหดกับคนที่มาปล้นคนแรกเนี่ยนะคนแรกมันควรจะได้ดีสิ ใช่ปะ คงจะไม่ใช่แหละ เออหรือว่าเรามาปล้นร้านนี้ดีครับอันนี้จะเป็นถึงจะเป็นร้านธรรมดานะแต่ว่า คนเขาไม่ค่อยชอบมายุ่มย่ามกันนะครับแต่ว่าก็มีอาวุธนั่นแหละเดี๋ยวลองดูดิดู shop ครับ shop นี่ครับก็มีกุญแจมือแล้วก็ไฟฉายไฟฉายไปทุบกระบาลคนเหรอมีเลื่อยก็พอมีเลื่อยนี่ก็ถือว่าดีนะ กับปืน stun gun นะครับ stun gun นี่ครับแล้วก็กุญแจแหกคุกนะครับนี่มันนี่มันร้านโจรชัดๆเลยเนี่ยมีกุญแจผีด้วยครับ อืมเนี่ยแล้วก็ toolkit นะครับเป็นกุญแจผีทั้งหลายแหล่เลยเฮ้ยใครตายวะ หุย backpack เอาก่อนเลยครับ ได้ backpack แล้ว เป็นกระเป๋านะครับเพราะตอนเราเกิดเนี่ยเราจะไม่มีกระเป๋านะครับติดตัว แต่นี่แฮะ นี่ครับจิ๊บเก๋ โอเคไปร้านปืนใหม่ครับเมื่อกี้คือผมปล้นแล้วโดนคนเดียวเลยอะแล้วก็ผมไม่อยากจะยิงคนในร้านด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างศัตรูโดยใช้เหตุนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะเอา อาร์ พี จี อัดใส่ทั้งหมดเลยนะ ผมคนดีไงคนดีครับคนดีที่เจ็บตัวนะ เฮ้ยเอ้ยต้องดูหลังด้วยครับรถนี้มันชอบขับชนนะครับมันชอบขับเหยียบเลยครับเอ๊ะเอ๊ะนี่ไงนี่ไงตำรวจ ตำรวจหรือคนเล่นวะ ไม่รู้นะครับ เอา นักโทษไม่ต่อยกัน โอ้ย นักโทษกูยอมเลยเจอนักโทษมีปืนผมไม่ยุ่งแล้วครับ โอ้ เย่ปล้นมันเลยปล้นมัน นี่นู่นมัน hand up แล้วมันพูดอะไรกัน จะช็อปทำไมเนี่ย hand up เฮ้ยมึงเอาปืนมาอีกแล้ว แปลกครับคนอื่นปล้นได้แต่กับกูมันยิงครับ ติดรถไปด้วย ตำรวจชิบหายแล้ว อ้าว เจ้าของร้านหายด้วย เวแล้ว ฟุบฟุบ ฟุบปุ๊บฟุบ เฮ้ยกูล็อกก่อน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  โดนล็อกเฮ้ยเป็นไง step มี step ไม่เป็นไรครับผมไม่ยิงผมผมไม่พอผมไม่ยิงผมไม่ยิงมึงปลดล็อกตำรวจเหรอฮะมึงปลดล็อกเหรอมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ ไหนมึงเก๋าเหรอตำรวจเหรอมึงเหรอมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าบังอาจบังอาจ ไอ้นี่ถึงกับเสียววิ่งหนีเลยไม่ต้องกลัวผมจะกำจัดไอ้พวกที่เก๋าครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย เออ <laughs> เขาเออเขาทำอะไรครับ ทำไมเขาต้องยิงคนอย่างนั้นนะครับ อ้าวไอ้โง่ นะกูล็อกให้ด้วย นะแล้วก็ ขนตัวมันครับ อ้าวมันตาย <laughs> เอาเกราะมันด้วยครับได้เกราะมันด้วย เย้เอาปืนสไนไปขายด้วยดีกว่า <laughs> ตาย มันตายอะตกลงมาตายไอ้ฝ่ายเอ้ยอือใส่ชุดใส่ชุดเออเกราะตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย อาร์ บี จี จ้อยโอ้ยตำรวจยิงแล้ว ตำรวจยิงกูแล้ว ตำรวจเองเป็น เอ ไอ หรือเป็นคนน่าจะเป็น เอ ไอ ครับเดินอย่างเงี้ย เอ้ยล็อกดีเว้ยล็อกดีเว้ย เออเออได้ได้ขนตัว คุณมีกุญแจมือมีเงินเอาเงินมา กระสุนปืนปล้นตำรวจเป็นโคตรโหด เออเอาปล้นปล้นปล้นตำรวจครับ มีชุดนักโทษด้วยเองเพิ่งเป็นโจรหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคปืนพกแล้วไม่เอานะครับ อืมจับตำรวจติดสามดาวเพิ่มทั้งนั้นน่ะ เอกระสุนปืนพกเออเรามีนี่ว่ากระสุนปืนพก โอเคเอาด้วยแล้วกันถ้างั้น เอามาด้วย อืม ว่าแต่ชุดเองนี่ขายได้สักเท่าไหร่นะ <laughs> มันบอกอย่าเปลืองผ้าผมเลย ตูไม่เปลืองผ้าเองหรอก แต่ตูจะตุยตูดเองนะครับเฮ้ยติดสี่ดาวแล้วอะไรวะ คดีเพิ่มสิบนาทีซะงั้น เรามีตังค์อยู่แปดร้อยครับแปดร้อยบาทเมื่อกี้ ไหนตังค์ละ ตังตังตัง ตังตังตัง มีตังอยู่แปดร้อยหกสิบสี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีกล่องพยาบาลนี่มาฮิวก่อนฮิวก่อน ฟึบอ่าเลือดเกือบเต็ม เราจะต้องทำให้ดาวหายให้หมดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาเงินไปฝากครับ เพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปทำอาชีพสุจริตนะครับโอ้เราไม่คิดที่จะเป็นโจรไปตลอดชีวิตหรอกนะครับมันถึงคราววางมือแล้ว นะ ถึงคราววางมือไปเป็นคนดีนะครับ เฮ้ย อุ้ยขับผ่านมันยิงเลยเว้ยอุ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 ้ยมันรู้ตัวโอ้ยลง ลงมึงไม่อยากแก่ตายใช่ไหมลง โอ้ย กูด้วย <laughs> กูด้วย ไล่ยิงกูแล้ว โอ้ยดิฟไปไหนดี ต้องหาอ่าที่หลบก่อนนะครับหาที่หลบจนกว่าคดีจะหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเป็นหมอกันโอ้ยขับผ่านสถานีตำรวจชิบหายแล้วถอยถอย อ่า เราไปกบดานนะไปกบดานที่ไหนดี เฮ้ยสองดาวแล้วสองดาวแล้วจากสี่ เหลือหกนาทีแล้วครับคดีกูจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเก็ตเอาออกโอเคลงวิ่ง ตำรวจยิงอยู่ครับเฮ้ยนายไอ้ดำเฮ้ยมันเป็นหมอครับเป็นหมอเป็นหมอหมอโจรนี่ว่าหมอเถื่อน ตำรวจไล่มันอยู่ครับ สงสัยมันน่าจะคดีหนักกว่าผมครับเพราะว่าผมเนี่ยติดสองดาว ซึ่งมันไม่ไล่ผมนะครับตำรวจ ตำรวจมึงเถื่อนเกินไปแล้วไอ้วีโต้ วีโต้มึงอยู่แก๊งมาเฟียไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนละวีโต้มึงอย่ามึงอย่า โอ้ย โอ้ยตำรวจมึงยิงข้ามเกาะเลยเหรอ มึงยิงข้ามฝั่งเลยเหลือดาวนึงแล้ว ไม่ อยู่ก่อนดีที่มีสองกล่องโอ้ยตำรวจ ตำรวจวีโต้ไม่อยากฆ่ามันด้วยครับเดี๋ยวติดดาวเพิ่ม เหลือสองนาทีเนี่ย เหลือสองนาทีแล้ว คดีขี้บะติ๋วมึงปล่อยกูไปไม่ได้เหรอ สองนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยคดีหมดแล้วแต่มันก็ยังตามจับอยู่ครับเอ้ยคดีหมดแล้ว คดีหมดแล้วเอาดีมาเสี่ยงดวงกันอย่างนั้น เดี๋ยวถือปืนเดี๋ยวก็ติดเพิ่มหรอก เอาดีมาเสี่ยงดวงกันว่าใครจะจับใครได้ก่อน เอ้ยถ้าเกิดเราจับมันนะครับเราก็ มีคดีเพิ่มอีกอะดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยถือ อาร์ พี จี เลยเดี๋ยว ต้องขับรถหนีครับต้องขับรถหนี จะเฮ้ยไปแล้วจะเฮ้ยจะเฮ้ยเย้ ขับหนีมันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฝากนะครับเอาเงินไปฝาก คราวนี้มันคงลืมนะครับอุ้ยว่าเมื่อกี้กูทำอะไรไปอ่ะจำไม่เห็นจะได้เลย ความจำนกนะครับ อันนี้เพิ่งปล้นธนาคารหรือเปล่าวะเนี่ย เห็นออกมา เออ แปดหกสี่ อ่าได้ฝากแล้ว นะครับแต่ว่าเราต้องหาเพิ่มอีกสักหน่อยครับเพราะว่าการสมัครเป็นเอ๊ะ เป็นพยาบาลนี่มันเท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าถอน ได้ยินเสียงปืน ได้ยินเสียงแวว <laughs> ผมไม่กล้าถอนนะกลัวว่าถอนแล้วตาย เฮ้ยแฟรงค์ แฟรงค์นายเอาปืนมา อ๋อมันจะเอาอาหารนะไม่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 มีอาหารเฮ้ยเองนะเองชื่ออะไร ชื่อฮานเหรอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอพวกนี้มันหิวมาจากไหนวะเนี่ย นะครับเอ้ยเองอะเครกเครกใช่ป่ะเครก weapon อ่านี่นี่นี่ เอาไปเลยเอ้ยได้พันกว่า จัดไปครับเป็นหมอครับเป็นหมออุ้ย อุ้ยหมอเถื่อนหรือเปล่าเนี่ยนี่เป็นหมอเลยครับจะได้อะไรวะ อุปกรณ์ยังชีพมานะครับเป็นที่ปั๊มมอร์ฟีน แล้วก็บลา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 อะไรอีกก็ไม่รู้ นะครับชุดหมอด้วยชุดหมอเราไม่ใส่เราใส่ชุดเกราะนะฮะ รู้สึกว่ามันจะได้ถุงมือมาด้วยนะนี่ครับได้ถุงมือมาแล้วด้วยหมอใส่ชุดเกราะครับเพราะว่ายุคนี้มันเถื่อนนะครับนะมันต้องใส่ชุดเกราะเอ้ย นี่กล่องพยาบาล ตั้งเพียบเลยอ่ะเอาได้ป่ะมีโคเคนด้วยมีวีดด้วยมีวีดวีด นี่มันโรงพยาบาลเถื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย เอาละครับใครตายครับบอกผมได้นะครับผมจะตามซ้ำเอา อาร์ พี จี อัดแม่งเลย ไม่ใช่พูดเล่นนี่จะเอาที่ปั๊มหัวใจครับที่ปั๊มหัวใจ อาร์ พี จี เลขสาม แล้วมี shotgun ครับกับปืนพกปืนพกนี่ยังใช้ได้อยู่ ปืนพกนี่ช่องสี่ดีกว่าโอเคสี่ นะครับหมอต้องพกปืนครับ นะครับต้องพกปืนเอาไว้ติดตัวครับเพราะโลกนี้มันเถื่อนครับอยู่ยากด้วย เฮ้ยนายเอาของอะไรไหม weapon อ่า จัดไปครับ shotgun ครับได้พันกว่า อืมค้าขายปืนเถื่อนเฮ้ยเองนะหน้าตาดูเถื่อนน่าจะเอาปืนพกอ้าว โอ้มึงไล่กูเหรอเอาจีช็อตปั๊มเลยไหม ปั๊มเวทอุ้ยติดดาวด้วยเฮ้ย ตำรวจอุ้ยมาไล่ทุบแล้วกูขอโทษ กูแค่อยากจะให้พี่ใจเย็นลงไงเลยปั๊มหัวใจอ่ะติดสองนาทีนะครับปั๊มหัวใจแค่นี้ไม่ถึงตาย แค่รู้สึกอยากตายเท่านั้นเองมาเป็นเพลงเลยแป๊บนึงกูชิงก่อน เฮ้ยเอ้ยปีนได้แล้วเออนี่ครับที่กบดาน กบดานที่ใหม่ เออ อ่านั่งหมอบด้วย โอเคผมสำหรับเกม BrokeProtocol นะครับ part นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยก็ค่อยเป็นหมอต่อแล้วกันนะฮะ